บุษบกที่ตั้งอยู่ตรงกลางลำเรือที่โดดเด่น ประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทเนื้อทอง ฉัตรต้นทั้งห้าต้นที่ทำรูปแบบอย่างโบราณ โขนเรือเป็นรูปพญานาคเจ็ดเศียร ลงรักปิดทองประดับกระจกทั้งเศียรและตลอดลำเรือ พวงมาลัยคล้องเศียรเรือที่ห้อยระย้าอย่างแบบโบราณ ในแบบเครื่องแขวนในราชสำนัก ท้องเรือภายในทาสีแดง ภายนอกทาสีเขียว บริเวณท้ายของเรือประดับลวดลายกนก รัดหางด้วยเครื่องแขวนผู้กลิ่น ซึ่งเป็นเครื่องแขวนแบบไทย บริเวณเศียรอนันตนาคราช ใช้เทคนิคการเขียนสี ประดับกระจกและพลอย ด้วยฝีมืออันปราณีต ยามต้องแสงพระอาทิตย์หรือยามค่ำคืน จะเกิดแสงระยิบระยับงดงาม และได้อัญเชิญตราสัญลักษณ์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยฝีมือจากกลุ่มช่างวังหลวง ประดับไว้ด้านหน้าเรือพนมพระ ด้านล่างสุดของท้องเรือประดับด้วยผ้าระบายสีฟ้าน้ำทะเลขลิบแถบทอง ส่วนปลายผ้าประดับด้วยเลื่อมสีเงินเปรียบเสมือนฟองคลื่น เหล่านี้คือความงดงามของเรือพนมพระอนันตนาคราช ที่จำลองจากเรือพระที่นั่งบัลลังก์ในกระบวนพยุหยาตราชลมารค
สำหรับเรือพนมพระอนันตนาคราชนะครับได้จัดสร้างขึ้นโดยเทศบาลตำบลวัดประดู่นะครับเป็นงบประมาณของทางเทศบาลตำบลวัดประดู่สร้างมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับเป็นเรือพนมพระที่จำลองเรือพระที่นั่งซึ่งในทุกๆปีเนี่ยทางวัดสุนทรนิวาสร่วมกับเทศบาลตำบลวัดประดู่ก็ได้นำเรืออนันตนาคราชออกไปร่วมประเพณีงานชักพระทอดพระป่าเป็นประจำทุกปีเพื่อสืบสานประเพณีที่อันดีงามและในการที่จะนำออกไปเนี่ยได้เป็นความร่วมมือร่วมใจ ระหว่างชาวบ้านนะครับที่มาช่วยกันตกแต่งเรือพนมพระเพราะฉะนั้นเรือลำนี้มีคุณค่าทางจิตใจ กับชาวตำบลวัดประดู่เป็นอย่างมากและเป็นเรือที่ได้การยอมรับจากทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็นเรือโชว์ในขบวนเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งปีนี้ รูปแบบของขบวนเรือพนมพระอนันตนาคราชของวัดสุนทรนิวาสจะเป็นแบบไหนก็ จะได้รับชมแล้วก็จะได้ ร่วมกันชักลากนะครับในงานประเพณีชักพระทอดพระป่าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ซึ่งในทุกปีก่อนที่จะนำเรือพนมพระอนันตนาคราชเข้าร่วมในขบวนในงานประเพณีชักพระ ทางวัดจะมีการบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรือพนมพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ถือเป็นพุทธบูชาที่ควรค่าแก่การสืบทอดรักษาไว้ เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความสำคัญ และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานต่อยอดความงดงามของเรือพนมพระอนันตนาคราช วัดสุนทรนิวาสให้คงอยู่คู่กับชาวตำบลวัดประดู่สืบต่อไป